ได้กุ้งอีกแล้ว ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้กุ้ง กุ้ง กุ้ง หาได้ก็กิน หาบ่ได้ก็ อันแรกนี่ อันแรก อันที่สอง อันที่สองพี่น้อง เอา ที่ใส่ล่ะ นี่อันที่สอง อันที่สองบ่หลายปานใดวะ เป็นคน นั่น ตากแดดไว้ได้บาดนี่ แน่เด้นี่
สาม
ตากแดดไปก่อนได้บาดนี่ อันที่สี่พี่น้อง อันที่สี่ กางไว้ ไว้ในตากไว้เป็นได้นี่ ตากไว้มันจั่งบ่เน่าอะนะ แนวของเฮาเด้นี่ มีหยังคือสูงออกคือ หอยปังก็มีเลย หอยปัง หอยปังเด้ บ่แม่น
อั
นที่ห้านี่ นี่อันที่ห้า
หลายแท้ตัวนี้
หลายเติบเด้ตัวนี้ โอ้ มันคือยุ่งจังซี่เนาะนี่ ใส่ความพยายามอยู่เด้นี่ก็ดี อันนี้อันทั้งลุ่มนี่ปุงผูกทุบมวยได้ มันจะแก้ง่าย เอา เหี่ยถิ่มก็มี มันเก็บเอาเนาะ จั่งล้างใหม่เด้อเจ้าเด้อ
จ้า
จั่งเซาใหม่ เอาเบิ่งผลงานมื้อนี้เช้านี้กันดู โอ้ ได้อยู่ประมาณจัก 4-5 ขีดเนาะ นี่
ได้อยู่หลาย
เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด เอา เอา คักๆๆๆ